สวัสดีครับเราแฟนคลับวันพีชทุกท่านเลยนะฮะในวันนี้เราจะมาทำเกี่ยวตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่ 1169 ใช่ปะซึ่งก็จะมีเนื้อหาแล้วก็การพูดคุยที่มันถกเถียงกันเนี่ยเต็มสูบเลยนะครับก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนเลยก็แล้วกันแล้วก็ถ้าใครอยากหาอ่านก็แอปมังงะพัดเนาะก็สามารถหาอ่านได้ที่นั่นเนาะเราเข้าเรื่องกันเร็วๆกันเลยดีกว่าไม่ต้องเกริ่นนำอะไรมากใช่ปะเพราะว่าหน้าปกในตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเฟี้ยวไม่หยอกแล้วนะครับเพราะว่าเป็นหน้าปกของกลุ่มโจรสลัดล็อกที่สวมชุดเหมือนมาเฟียเลยใช่ป่ะแล้วก็ลุคของไอ้กลุ่มนี้เนี่ยมันก็เหมาะที่จะเป็นมาเฟียอยู่แล้วด้วยก็ดูเป็นเหมือนมาเฟียอิตาลีเลยก็ว่าได้นะครับชื่อตอนในตอนนี้จะมีชื่อตอนว่าต้องรีบตายให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีการเขียนไว้ว่าก่อนเกิดเหตุสังหารหมู่ใช่ไหมหลังจากนั้นจะตัดมาที่เนื้อเรื่องนะครับก็จะย้อนมาที่เอลบาฟเมื่อ 14 ปีก่อนที่โลกของดวงตะวันใช่ไหมก็จะเป็นบ้านของกาบันนะครับก็จะเป็นการพูดคุยของแชงแล้วก็กาบันโดยที่แชงเนี่ยก็เพิ่งรู้นะครับกาบันเพิ่งบอกแชงก็เลยบอกว่าฮะกัปตันโรเจอร์มีลูกชายด้วยงั้นเหรอคุณกาบันกาบันก็เลยบอกว่าดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าฉันเนี่ยได้ไปเจอกราฟมาหมอนั่นเนี่ยมันบอกมาแบบนั้นนะแชงเนี่ยก็เลยสวนกลับไปเลยว่าแต่คุณก็เก่งนะคุณกาบันที่รอดเงื้อมือของกองทัพเรือมาได้งั้นก็แปลว่าคงจะเหมือนน้องชายผมใช่ไหมครับคุณกาบันกาบันก็เลยบอกว่านายกับบากี้ก็เหมือนลูกชายของพวกเราจริงๆนั่นแหละนะแชงก็เลยได้สวนกลับไปอีกว่าถ้าเด็กคนนั้นสืบสายเลือดมาจากกัปตันโรเจอร์เจ้าแห่งโจรสลัดรุ่นต่อไปก็คงจะต้องเป็นเขาเหรอมั้งนะคุณกาบันซึ่งตอนนั้นกาบันก็เลยได้แทรกมาเลยว่าตำแหน่งนั้นไม่ได้สืบทอดตามสายเลือดซะหน่อยแชงคนที่ทุกคนคาดหวังสุดท้ายมักจะไม่ได้เข้าเส้นชัยอย่างที่เราคิดหรอกนะแชงก็เลยบอกว่าเป็นอย่างนั้นจริงเหรอครับคุณกาบันก็ถ้าเป็นแบบนั้นจริงโลกก็คงจะสนุกขึ้นเยอะเลยนะครับคุณกาบันหลังจากนั้นจะตัดมาที่ปราสาททอรัสนะครับก็มีการเขียนระบุไว้ว่าขณะเดียวกันณสถานที่แห่งโชคชะตาเอลบาปราสาททอรัสนะครับก็มีเสียงคนเนี่ยตะโกนมาเลยว่าโลกิเอ้ยไม่ใช่เจ้าชายโลกิเสด็จกลับวังแล้วท่านยาวก็มาถึงแล้วเหมือนกันและภาพก็ตัดมาที่ท้องพระโรงเลยก็คือทางเดินเข้าห้องนั่นแหละเนาะในห้องเนี่ยกำลังชุลมุนเลยเพราะว่าตอนนี้ทางด้านฮาเราเนี่ยไล่ฆ่าทหารคนยักษ์ทหารคนยักษ์ก็เลยถามว่าเอ้าพระราชาทำไมท่านถึงทำแบบนี้ล่ะหมอนั่นแค่จะใช้โซ่มัดตัวท่านตามที่ท่านสั่งเท่านั้นเองนะแต่ฮาเราเขาไม่ได้ตอบกลับอะไรไปนะครับเขาได้แต่คิดในใจว่าทำไมข้าถึงต้องฟันทหารของตัวเองร่างกายข้าขยับเองโดยที่ไม่รู้ตัวเลยเพื่อที่จะกำจัดผู้ที่เกะกะต่อการทำตามคำสั่งของเจ้านั่นงั้นเหรอก็จะมีฉากย้อนไปที่ท่านอิมสั่งฮาลาวใช่ป่าว่าสร้างกองทัพนักรบขึ้นมาซะก็จะเป็นภารกิจสุดท้ายที่ท่านอิมเนี่ยมอบให้กับฮาลาวใช่ป่ะเพื่อที่จะเอาประเทศเนี่ยเข้ามาเป็นสมาชิกของรัฐบาลโลกขัดขืนคำสั่งไม่ได้เลยงั้นเหรอไม่ใช่แค่ร่างกายแต่ความคิดจิตใจของข้ากำลังเปลี่ยนไปเพราะคำสั่งของมันด้วยสินะซึ่งก็จะมีฉากย้อนอดีตในตอนที่ตาประทับมันได้ up level ขึ้นมาเป็นตาประทับทะเลน้ำลึกนะครับก็มีเสียงของท่านอิมเนี่ยเขาได้บอกว่าจากนี้ไปชั่วชีวิตฮาเราก็ยังคงคิดต่อเลยว่าหลังจากนี้ตราบใดที่ข้าเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ก็มีแต่จะทำให้อาณาจักรนี้เนี่ยเลวร้ายลงเรื่อยๆร่างกายนี้คือเภทภัยของแท้ของอาณาจักรเอลบาทุกอย่างกำลังจะสูญเปล่าสูญเปล่าหมดแล้วชีวิตตลอด 144 ปีของข้าต้องรีบตายให้เร็วที่สุดแล้วจากนั้นฮาเราก็เลยสั่งทหารไปเลยว่าเฮ้ยพวกเจ้าจงฆ่าข้าให้เร็วที่สุดซะต่อมานะครับเราจะได้เห็นว่าฮาเราก็เริ่มบุกเข้าไปฟันทหารต่อในขณะที่ฮาเราก็ยังคงคิดอยู่ในใจว่าใครจะยอมให้เอลบาฟตกไปเป็นทาสของมันกันเล่าซึ่งในขณะที่คิดเนี่ยก็ยังคงสั่งทหารแล้วก็ในขณะที่ฟันทหารไปด้วยนะว่าเร็วเข้าก่อนที่การครอบงำนี้เนี่ยมันจะเสร็จสมบูรณ์ซึ่งทหารบางคนก็บอกว่าพระราชาท่านทำอะไรของท่านเนี่ยไหนจะสั่งให้ฆ่าไหนจะมาฆ่าพวกเราใช่ไหมโลกิเนี่ยในตอนที่ 1152 ใช่ป่ะเขาได้ถีบประตูเข้ามาเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยพ่อข้ากลับมาแล้วซึ่งฉากนั้นจะเป็นฉากที่ต่อจากที่ฮาเราเนี่ยโดนทหารลุมแทงพอดีเลยตอนนั้นเนี่ยทำให้โลกินี่คือตะโกนเลยว่าเฮ้ยพวกมึงทำอะไรพ่อกูอะไรทำนองนี้ใช่ป่ะทำให้ท่านยาวเนี่ยเห็นร่างฮาเราในการถูกแทงด้วยต่อมาฮาเราหลังจากที่ถูกแทงนะครับเขาก็ได้คิดในใจว่าอะไรกันเนี่ยข้ากลายเป็นอมตะจริงๆด้วยร่างกายกำลังฟื้นตัวกลับมาหยุดนะหนีไปพวกเจ้าหนีไปให้หมดต้องทำยังไงข้าถึงจะตายได้ช่วยทีและไอ้ทหารที่มันเอาหอกแทงติดตัวฮาเราอยู่ใช่ป่ะมันก็หนีไม่ได้สุดท้ายแล้วมันก็โดนฮาเราเหวี่ยงดาบแบบว่าฟันรอบทิศเลยตอนนั้นเนี่ยคือมันทำให้โลกิแล้วก็ท่านยาวเนี่ยตกใจกับการกระทำของฮาเรามากเลยนะครับคือมันไม่รู้ว่าฮาเราทำอะไรอยู่ทำไมต้องฆ่าทหารของตัวเองภาพจะตัดไปที่บ้านของกาบันอีกครั้งหนึ่งโดยที่แชงค์บอกกาบันไปว่าสรุปคือผมกับฮาเราได้ทำสัญญาในระดับตื้นที่สุดกับเจ้าคนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่พวกมันเรียกว่านายท่านอะไรประมาณนี้นี่แหละคุณกาบันแต่แค่พันธสัญญาทะเลตื้นนี้ก็ทำเอาเราขัดขืนเจ้านั่นไม่ได้แล้วนะคุณกาบันเวลาอยู่ในรัศมีพลังของมันกาบันก็เลยสวนมาว่าแต่ฉันว่ามันก็เป็นพลังที่แปลกอยู่นะแชงค์ก็เลยได้พูดต่อเลยว่าเพราะงั้นผมแล้วก็ฮาเราเนี่ยก็ได้พูดคุยกันนิดหน่อยตอนที่มีโอกาสอยู่ห่างจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัวเราจะได้เห็นภาพอดีตของฮาเราแล้วก็แชงที่ได้มีการพูดคุยกันในช่วงที่เขายังเป็นคมดาบเทวะของพวกภาคีอัศวินเทพฮาเราก็ได้บอกว่าเฮ้ยใช่จริงๆด้วยเจ้าคือกลุ่มโจรสลัดผมแดงใช่ไหมหลังจากนั้นก็จะตัดมาที่บ้านของกาบันอีกแล้วก็จะเป็นการพูดคุยของทั้งสองคนเนี่ยแหละเนาะแล้วก็จะมีลิปลี่แล้วก็น่าจะเป็นโคลอนที่ยังวัยเด็กด้วยแชงเริ่มพูดต่อว่าฮาเรากำลังดีใจว่าถ้าเขาได้เป็นภาคีอัศวินเทพรัฐบาลโลกก็จะยอมรับเอลบาฟเข้ามาเป็นสมาชิกของรัฐบาลโลกแต่นั่นก็แปลว่าเขาจะต้องทำสัญญาในระดับที่มันลึกกว่านี้อีกนะครับคุณกาบันกาบันก็เลยสวนมาเลยว่าแล้วมันจะมีปัญหาอะไรเหรอแชงมันก็ดีกับตัวฮาเราแล้วไม่ใช่เหรอแชงก็เลยบอกว่าสิ่งที่ภาคีอัศวินเทพจะได้รับจากการทำสัญญานี้คือพละกำลังเหนือมนุษย์กับร่างกายที่ไม่มีวันตายและพลังในการสร้างดาว5แฉกหรือว่าอาบิสสำหรับการเดินทางระยะไกลๆแต่สิ่งที่จะต้องแลกคือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของมุมโลกก็ไม่อาจที่จะเมินเฉยต่อคำบัญชาของนายท่านได้เสียงของเจ้านั่นจะส่งไปถึงพวกเขาเสมอเลยไม่มีวันหนีได้อีกต่อไป พูดง่ายๆก็คือถ้าทำสัญญาฮาเราก็จะต้องทำตามคำสั่งของเจ้านั่นทุกอย่างและถ้าเขาตกอยู่ในสภาพแบบนั้นนะคุณกาบันผมก็ไม่คิดว่าจอมละโมบอย่างพวกมันเนี่ยจะยอมรักษาสัญญาจริงๆกับฮาเราแน่นอนฮาเราไม่ควรเข้าไปเป็นภาคีอัศวินเทพเลยด้วยซ้ำในขณะที่แชงค์กำลังคุยกับกาบันอยู่ใช่ปะก็อยู่ๆเนี่ยสัมผัสถึงฮาคิที่ทรงพลังเนี่ยออกมาจากปราสาททอรัสได้ในทันทีเลยนะก็ทำให้แชงค์และกาบันเนี่ยก็จะต้องรีบไปที่ฮาคิที่ผิดแปลกนั้นใช่ปะก็จะตัดมาที่โลกิเข้าปะทะกับพ่อเขาซึ่งโลกิพยายามบอกว่าเดี๋ยวก่อนสิพ่อข้าเนี่ยควรตกใจเรื่องไหนก่อนดีซึ่งพ่อเขาไม่ได้ตอบกลับอะไรนะซึ่งตอนนั้นโลกิมันยังใช้ค้อนง่อยๆอยู่ยังไม่ได้ใช้แล็กเนียอะไรด้วยนะครับมันก็เลยบอกกับพ่อมันไปว่าเรื่องที่พ่อโดนลุมแทงขนาดนี้แล้วยังไม่ตายก็หนึ่งเรื่องแล้วหรือจะเป็นเรื่องที่พ่อคิดจะฆ่าข้ากับพวกทหารในปราสาทนั่นก็2เรื่องแล้วไหนจะเรื่องเลี้ยวแรงนี่มันอะไรกันวะเนี่ยนั่นก็3เรื่องแล้วข้าไม่รู้จะตกใจเรื่องไหนก่อนเลยเนี่ยท่านยาวเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาร่วมสู้ด้วยนะครับเขาก็เลยบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่หาเราได้สติสักทีสิไอ้เจ้าบ้าเอ้ยก็มีทหารบางคนเนี่ยมาตามทหารส่วนใหญ่ในพระราชวังใช่ปะเขาก็เลยบอกว่าทหารคุ้มกันทุกคนรีบเข้าไปที่ท้องพระโรงเร็วๆที่สุดเลยหยุดพระราชาให้ได้ท่านคุ้มข้างใหญ่แล้วทหารก็ต่างพูดกันต่างๆนานาเลยว่าเกิดเหตุวิวาทเหรอมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มีคนบอกว่าเอ้ยอย่าเพิ่งพูดเถอะเร็วเข้าฝีมือเจ้าชายโลกิสินะไอ้บ้าเอ้ยมันมาก่อความวุ่นวายอะไรที่นี่ไปช่วยพระราชาเร็วซึ่งตอนนี้มันกำลังโบยไว้ให้โลกิหมดเลยนะไม่ว่าใครที่จะไปที่ท้องพระโรงก็คิดว่าโลกิมึงต้องมาป่วนอะไรในนี้แน่นอนเพราะว่าประวัติไม่ดีไงตัดกลับมาที่การต่อสู้ของ3คนนะครับก็คือโลกิท่านยาวแล้วก็ฮาเราซึ่งตอนนี้ท่านยาวแล้วก็โลกิเนี่ยกดฮาเราลงกับพื้นได้แล้วใช่ปะและเขาก็เลยบอกว่าอธิบายทุกอย่างมาซะฮาเราโลกิก็เลยแทรกขึ้นมาเลยตกลงมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพ่อฮาเราเนี่ยก็เลยบอกว่าท่านยาวครับข้าได้ทำเรื่องเลวร้ายเกินกว่าที่จะแก้ไขไปซะแล้วหลังจากนี้ข้าจะสูญเสียสติไปจริงๆฟังนะโลกิจงทำตามที่ข้าเนี่ยบอกเอาไว้ซะจงนำเรื่องที่เกิดขึ้นในปราสาทไปแจ้งให้แก่ชาวเอลบาฟตามความจริงทุกประการด้วยนะโลกิรวมถึงเรื่องที่พ่อเนี่ยฆ่าพวกทหารด้วยพ่อเคยอ้างอุดมการณ์สูงส่งว่าจะนำพวกเขาเข้าร่วมรัฐบาลโลกแล้วก็เลยยอมทำงานสกปรกให้พวกมันนับครั้งไม่ถ้วนแล้วโลกิแต่สุดท้ายก็โดนพวกมันหลอกจนตอนนี้ก็ลงเอยแบบนี้นี่แหละบัดนี้พ่อกำลังที่จะมอบผู้คนชาวเอลบาฟให้แก่รัฐบาลเพื่อให้พวกมันใช้งานเราในฐานะนักรบทาสโลกิเนี่ยเขาก็เลยสวนมาเลยว่าพูดอะไรของพ่อเนี่ยโดนอะไรเข้างั้นเหรอหาเราก็ไม่ได้ฟังที่โลกิพูดเลยนะเขาก็ได้แทรกมาว่าเจ้าพวกนั้นไม่เคยคิดที่จะรับฟังความปรารถนาของพ่อมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วซึ่งทหารที่ได้ยินเนี่ยเขาก็เรียกว่าพระราชาทำใจดีๆไว้หาเราเนี่ยเขาก็ยังคงพูดต่อว่าท่านยาวช่วยเอาสมบัติลับแห่งเอลบาฟให้กับโลกิกินทีเถอะซึ่งท่านยาวเนี่ยก็เลยบอกว่าว่าไงนะฮาเราจะให้เด็กแสบนี่จริงๆงั้นเหรอฮาเราก็เลยบอกว่าบัดนี้ข้าได้รับพลังของพระเจ้ามาแล้วไม่ว่าใครก็ไม่มีทางสู้ข้าได้ทั้งนั้นแหละหากเอลบาฟต้องตกไปเป็นทาสของรัฐบาลมันก็ตรงกันข้ามกับความฝันของข้าอย่างสิ้นเชิงเลยไม่ใช่งั้นเหรอ ดังนั้นจงเปิดโปงข้าในฐานะราชาผู้เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของเอลบาฟด้วยเถอะโลกิจากนั้นลูกก็สังหารพ่อแล้วก็ขึ้นครองบัลลังก์แทนซะโลกิแล้วก็ไปแจ้งให้แก่ประชาชนทั้งหลายเนี่ยได้รับรู้ว่าข้าคือราชาที่โง่เขลาแค่ไหนแล้วปิดชีพข้าเพื่อล้างมลทินให้นามของเจ้าซะหลังจากตายไปผู้คนจะด่าทอพ่อยังไงก็ตามใจพวกเขาเลยสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคืออนาคตของเอลบาฟใช่ไหมโลกิแล้วก็เริ่มหลั่งน้ำตาออกมานะครับโลกิก็ได้แต่บอกว่าพ่อนี่พ่อจะทำอะไรฮาเราก็เลยพูดคำสุดท้ายเลยว่าฝากด้วยนะโลกิมีแต่เจ้าเท่านั้นแหละที่จะทำมันได้แล้วก็เริ่มที่จะสติหลุดแล้วนะครับเพราะว่าการควบคุมของท่านอิมเนี่ยเริ่มที่จะรุนแรงขึ้นแล้วก็มีอิทธิพลต่อฮาเราเนี่ยมากยิ่งขึ้นมันก็เลยทำให้ฮาเราเนี่ยคือสังหารทหารคนยักษ์เนี่ยเพิ่มไปอีกนะครับหลังจากที่เขาหลุดออกจากการควบคุมของทั้งโลกิแล้วก็ท่านยาวได้ใช่ปะฮาเราเนี่ยก็เริ่มส่งเสียงให้กับพวกทหารที่มันอยู่นอกท้องพระโรงนะครับว่าเฮ้ยมันมีอาชญากรอยู่ในปราสาทนะเว้ยจงปิดตายประตูเข้าออกซะข้าจะกำจัดมันเองหลังจากนั้นนะครับพวกทหารเนี่ยพอรับคำสั่งก็เลยบอกว่าครับจะเร่งปิดทันทีเลยครับพระราชาจากนั้นเราจะได้เห็นว่าทหารที่มันอยู่ข้างนอกเนี่ยมันก็เอาโซ่มาล็อกแบบว่าแน่นหนาเลยใช่ปะก็เท่ากับว่าคนที่อยู่ข้างในเนี่ยคือจะออกข้างนอกมาได้ก็ต้องพังมาจากข้างในเหมือนกับที่โลกิมันพังจากข้างนอกเข้าไปใช่ปะมันก็เลยทำให้ฮาเรานะตอนนี้ก็คือได้บู๊กับพวกทหารแล้วก็โลกิรวมถึงท่านยาวสนุกเลยเนาะแล้วก็จะมีทหารคนนึงเอาหอกมาแทงเข้าที่คอของฮาเราเลยนะครับเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าบังอาจทำกับทุกคนได้นะแกมันไม่ใช่ราชาฮาเราของพวกเราอีกต่อไปแล้วแต่ฮาเราเนี่ยเขาไม่ได้ตายใช่ป่ะเพราะว่าเขามีร่างเป็นอมตะเขาก็เลยดึงไอ้ทหารคนนี้ออกฮาเราก็เลยบอกว่าข้าเนี่ยแหละฮาเราแต่บัดนี้คือข้ารับใช้ให้แก่นายท่านและหลังจากนั้นก็เหวี่ยงไอ้ทหารคนนั้นกระเด็นไปไม่ว่าใครก็อย่าหวังว่าจะหนีไปได้เรื่องที่เกิดขึ้นในปราสาทนี้จะต้องไม่มีการแพร่งพรายออกไปได้อย่างเด็ดขาดจากนั้นฮาเราก็เริ่มไล่กระทืบทหารที่ไม่ได้มีทางสู้แล้วนะครับคือเขาบาดเจ็บจนนอนนะเนาะก็พยายามที่จะบอกให้ทหารหลายคนเนี่ยหนีไปก็โดนฮาเราเหยียบหัวซะแบนเลยนะครับฮาเราก็เริ่มลุกลานไปหาทหารคนอื่นนะครับเขาก็เลยบอกว่าข้าจะสังเวยอาณาจักรนี้แก่ท่านอิมหลังจากที่ฮาเราพูดแบบนี้ใช่ปะท่านยาวก็เข้ามาสกัดกั้นนะครับตอนนั้นท่านยาวก็อ่วมแล้วนะเขาได้บอกว่าเร็วเข้าโลกิข้าเนี่ยจะต้านมันไว้เองซึ่งโลกิก็วิ่งหนีไปมันก็เลยทำให้โลกิก็พูดออกมาเหมือนกันว่าทำไมข้าต้องกินไอ้ผลปีศาจพันนั้นด้วยวะเนี่ยกินไปแล้วข้าก็ว่ายน้ำไม่ได้กันพอดีสิพ่อกลายเป็นคนละคนไปแล้วจริงๆด้วยหลังจากที่โลกิวิ่งหนีไปนะครับฮาเราเนี่ยเขาได้พูดว่าอย่ากินมันล่ะโลกิผลนั่นเนี่ยมันเป็นของข้านะเว้ยซึ่งโลกิก็เลยแหกปากมาว่าอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ยังบอกให้กินอยู่เลยไม่ใช่งั้นหรอต่อมาเราจะได้เห็นว่าท่านยาวเนี่ยก็พุ่งเข้าไปแทงฮาเราเลยนะครับและเขาก็เลยได้พูดว่าถ้าเกิดเจ้าได้กินมันเข้าไปนะฮาเราโลกนี้มีหวังจบสิ้นกันแน่ฮาเราเอ้ยไอ้บ้าโลกิฟังให้ดีนะอย่าให้ฮาเราได้ผลนั่นไปเด็ดขาดซึ่งตอนนี้โลกิมันก็วิ่งไปไหนตอนไหนแล้วใช่ปะฮาเรานี่คือหันมาได้ก็ใช้ดาบในมือของเขาเนี่ยคือเหมือนเหวี่ยงอะทะลุหมวกของท่านยาวไปเลยนะครับแล้วก็เป็นดาบที่ปักหัวท่านยาวจนถึงทุกวันนี้ใช่ปะและเขาก็เลยบอกว่า ท่านเยาไม่สิเอาคืนไปสิเยาดาบเลื่องชื่อที่เจ้าเคยมอบให้กับข้าแล้วก็คืนจริงๆด้วยนะครับแต่คืนในรูปแบบที่อาจจะโหดร้ายไปสักนิดนึงใช่ป่ะส่วนโลกิเนี่ยคือตอนนี้วิ่งหนีไปไกลมากแล้วนะครับฮาเราก็พยายามบอกว่าข้าจะกินผลนั่นเองแล้วเอาแลกเนียมาอยู่ในการครอบครองไม่ปล่อยให้เจ้าได้กินมันหรอกนะโลกิซึ่งโลกิไม่ได้ฟังนะตอนนี้เหมือนเด็กที่กำลังจะถูกพ่อไล่ตีนะครับต่อมาเราจะได้เห็นว่าแชงและกาบันเนี่ยคือบุกเข้ามาช่วยฮาเราได้นะครับโดยที่เขาเนี่ยฟันเข้าไปที่ลำตัวของฮาเราเลยใช่ป่ะท่านเยาที่ตะกี้โดนดาบปักหัวเนี่ยเขายังคงมีสติอยู่เขาเลยเรียกว่ากาบันงั้นเหรอซึ่งตอนนี้หลังจากที่โดนการโจมตีของแชงแล้วก็กาบันใช่ป่ะออกอาการบาดเจ็บเยอะอยู่นะครับมันก็เลยมีช่วงเวลาที่ทำให้สองคนนี้ได้คุยกับท่านเยาโดยที่เรียกไปว่าเยานายโดนอะไรเข้าไปเนี่ยท่านเยาก็เลยบอกว่าโอ้โหโชคดีมากเลยนะกาบันได้หมวกเกราะนี้ช่วยชีวิตเอาไว้แต่กาบันช่วยหยุดฮาเราทีสิอย่าให้เขาเนี่ยไล่ตามโลกิไปได้นะซึ่งกาบันเนี่ยเขาเลยบอกว่าไม่ว่าจะดูยังไงนะเยามันก็เป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายชัดๆเลยนี่หว่าฉันก็พยายามที่จะคุยฮาเราใช่ปะเขาเลยบอกว่าฮาเราดูรอบตัวให้ดีๆหน่อยสิตื่นสักทีฮาเราก็เลยบอกว่าแชงงั้นเหรอร่างที่ไม่มีวันตายนี่มันยอดเยี่ยมมากเลยนะแชงรู้สึกได้เลยว่าข้าเนี่ยเหนือล้ำเกินกว่าสิ่งมีชีวิตทั้งปวงไปแล้วแชงก็เลยบอกบ้าเอ้ยไม่มีทางลบล้างคำสั่งนี้ได้เลยงั้นเหรอต่อมานะครับเราจะตัดมาที่โลกิบ้างแล้วโลกิมาถึงห้องเก็บสมบัตินะครับแล้วก็ได้ปลดกุญแจมาเจอกับหีบหีบหนึ่งซึ่งก็จะเป็นหีบที่เก็บผลไม้ปีศาจอะไรเนาะพอโลกิได้เห็นหีบนี้นะครับเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยนะผลปีศาจต้องห้ามในตำนานของเอลบาฟซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็มีเสียงแก๊ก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 แล้วก็มันทำให้คอนแลกเนียเนี่ยลอยมาโจมตีใส่โลกิใช่ป่ะแต่โลกิเนี่ยหลบการโจมตีนี้ได้แบบเฉียดฉิวเลยนะครับมันก็เลยถามไปว่าเฮ้ยใครกันวะเนี่ยจากนั้นก็จบไปโดยมีการเขียนไว้ว่าจู่ๆก็โดนโจมตีเข้าซะแล้วนะครับก็ตอนนี้จบลงเนาะก็อย่างที่เราได้วิเคราะห์ไปในคลิปก่อนหน้านี้ของวันพีซนะครับที่เราลงไปใช่ป่ะว่าไอการที่ผลปีศาจนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นผลปีศาจที่เอาไว้สยบคอนแลกเนียก็ได้นะครับหรือว่าเป็นผลปีศาจที่ควบคุมคอนแลกเนียหรือว่ายกคอนแลกเนียนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับตรงนี้ก็น่าจะชัดเจนหลังจากที่โลกิเนี่ยคือเขาได้กินผลปีศาจในตำนานของเอลบาไปใช่ปะมันก็ทำให้เราได้รู้แล้วว่าไม่มีใครที่จะยกคอนนี้ได้แล้วก็ไม่มีใครที่จะดึงพลังของคอนนี้หรือว่าสามารถใช้พลังของคอนนี้ได้นอกเหนือจากโลกินะครับเรียกได้ว่าต่อให้คอนนี้ตกไปอยู่ในมือของท่านอิมก็อาจจะไม่สามารถใช้ประโยชน์ของคอนแลกเนียนี้ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันว่ามันจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะครับส่วนการวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ได้วิเคราะห์ไปบ้างแล้วนะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องมันกำลังจะเดินเข้ามาสู่เนื้อเรื่องปัจจุบันใช่ป่ะแล้วเราก็วิเคราะห์กันเกี่ยวกับคนที่มาขโมยผลปีศาจไปแล้วว่าเราอาจจะคิดว่ามันเป็นพวกไซเฟอร์โพหรือว่าเป็นพวกฮูฮูที่อยู่ CP9 เมื่อก่อนมาขโมยหรือเปล่าหรืออย่างน้อยๆเนี่ยหลายคนอาจจะ คิดว่าเป็นคนของรัฐบาลโลกก็ได้นะครับตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะในตอนนั้นเราก็เดากันไปต่างๆนานาทฤษฎีเยอะแยะมากมายนะครับแต่สุดท้ายก็เป็นโลกิที่มาขโมยกินเองแต่ก็มีทฤษฎีที่คิดขึ้นมาว่าโลกิก็มาขโมยกินเองเหมือนกันนะครับสุดท้ายมันก็เป็นอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็ส่วนในเรื่องของกาบันเราก็อยากจะพูดคุยหน่อยก็แล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเขาไปเจอกราฟน่าจะเป็นช่วงที่เขาไปเจอคอกคัดด้วยหรือเปล่าที่ไปกินเหล้ากันในหน้าปกนะเนาะน่าจะเป็นในช่วงที่เขายังคงเที่ยวอยู่แล้วก็ยังคงแบบว่าติดนิสัยโจรสลัดที่ยังไม่ได้แบบว่าอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งอะไรทำนองนี้นะครับก็เลยทำให้เขาได้รับรู้เรื่องราวของเอสมานะก็สำหรับวันนี้มีประมาณเท่านี้นะครับส่วนวิเคราะห์อื่นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปทำหลังจากนี้ก็แล้วกันนะก็เดี๋ยวดูว่าเราจะวิเคราะห์อะไรในประเด็นไหนนะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนไปด้วยก็แล้วกันถ้าใครชอบนะแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาติเตือนแล้วก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นไหนก็สามารถที่จะเมนพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันไปเว้ย